ขึ้นมาทันทีมัน
อืมอ่ะ
มีโอกาส
เนี่ยอย่างเงี้ยขนาดผมพูดด้วยทัศนคตินี้นะคุณสุกัญญาส่งข้อความมาว่าน้องอั๋นคะกรุณาอย่าพูดพาดพิงนายกรัฐมนตรีค่ะทำไมพาดพิงไม่ได้ฮะคุณสุกัญญา
ค่ะ อ่ะคุณ
อธิบายมา
อ่ะ
อธิบาย อธิบายด้วยสติและปัญญานะ
อ่ะคุณ
อย่าบอกว่ามันก็ไม่ชอบอะอย่างเงี้ยไม่ได้ใช้สติและปัญญาเข้าใจป่ะ จงอธิบายว่าทำไมถึงพาดพิงไม่ได้ถ้าเป็นเรื่องที่เขาทำและอยู่ในสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบ
อ่า
และเขาคือภาวะผู้นำสูงสุดณตอนนี้
อ่ะ
อ๋อฟังแล้วไม่สบายใจงั้นไม่ต้องฟังฮะ
อ่ะคุณหันคะ
จริงๆไม่ได้ประชดนี่ไม่ได้ประชด
เข้าใจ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 
และเดี๋ยว พร้อมค่อยกลับมาฟังกันยังไงยังไงซะนี่พูดจากใจจริงผมยกมือไหว้เลยว่าขอบพระคุณมากด้วยหัวใจที่ขนาดรู้สึกแบบนี้แล้วยังให้เกียรติกับผม
เฮ้ย
ในการ